สวัสดีค่ะ ลายวันนี้นะคะใช้ 6 แถวนะคะ 6 แถวไม่ยากนะคะ ขึ้นห่วงด้วย5บวก2ที่น้าเต้ยทำวันนี้ก็คือจะใช้ตัวอย่างเป็น 12 ห่วงนะคะ เริ่มต้นกันเลยค่ะ แถวแรกนะคะ แถวแรกขึ้นต้นด้วย purl 2 pattern ที่ต้องทำซ้ำนะคะ คือ knit 3 purl 2 knit 3 purl 2 ไปจนจบแถวค่ะ แถวที่2นะคะ แถวที่2ขึ้นต้นด้วย knit 2ค่ะ pattern ซ้ำคือ purl 3 knit 2 purl 3 knit 2ไปจนจบแถวค่ะ แถว3นะคะ แถว3เหมือนแถว1ค่ะ ขึ้นต้น purl 2 pattern ซ้ำก็คือ knit 3 purl 2แถว4ค่ะ แถว4ก็เหมือนแถว2ค่ะ ขึ้นต้น knit 2 pattern ซ้ำ purl 3 knit 2 แถว5แถว5นี่จะไม่เหมือนแถวอื่นแล้วนะคะแถว5ขึ้นต้นด้วย purl 2ค่ะ pattern ที่ต้องซ้ำนะคะก็คือโยลายโยนะคะ โยเสร็จแล้วก็ slip 1 slip purl y นะคะ ผ่านมา1ห่วงค่ะ นะคะแล้วก็ต่อไปก็คือให้ knit 2ห่วงพร้อมกันการ knit ตอนนี้ไหมอยู่ข้างหน้านะคะเราก็ต้องกลับไหมไปข้างหลังก่อนเพื่อที่จะ knit 2ห่วงนะคะ ก็ knit 2ห่วงพร้อมกัน แล้วก็ผ่านห่วงที่เราผ่านไว้เมื่อกี้นี้นะคะเอาข้ามผ่านมานะคะแล้วก็ต่อไปก็คือให้ทำ โย1ห่วง แล้วก็ purl อีก2ห่วงค่ะ อันนี้คือ pattern ที่ต้องซ้ำก็คือตามนี้นะคะ pattern ที่ต้องซ้ำก็คือเราอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือโย slip one slip 1อัน1ห่วงนะคะแล้วก็ knit 2ห่วงพร้อมกัน pass over ก็คือเอาห่วงที่เราสลิปไว้เมื่อกี้นี้ ผ่านมาตรงนี้ นะคะแล้วก็โย แล้วก็ purl อีก2ห่วง ถ้าจำไม่ได้ก็กลับไปดูนะคะย้อนกลับไปดูนะคะจะมีแถว5แถวเดียวอะค่ะที่ว่ามันจะยุ่งนิดนึงนะคะ ส่วนแถว6นั้นก็เหมือนแถว2แถว4ค่ะคือขึ้นต้นด้วย knit 2 pattern ซ้ำก็คือ purl 3 knit 2 purl 3 knit 2จนจบแถวค่ะ แพทเทิร์นทั้งหมดก็มีเท่านี้นะคะ ออกมาก็จะเป็นลายจะเป็นลักษณะนี้ แต่อันนี้ทำตัวอย่างเอาไว้แค่สั้นๆนะคะ มันก็เลยดูแบบว่าแคบๆยาวๆ แต่ถ้าเกิดเราทำให้มันกว้างขึ้นมากว่านี้ มันก็จะดูสวยงามขึ้นนะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ส่วนด้านหลัง ก็เป็นแบบนี้ก็สวยดีนะคะ โอเคค่ะ ถ้างั้นวันนี้ก็จบวิดีโอนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ